ตามติดชีวิตลูกแมว หลังจากโอเชียนและสกายตายไป ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่แมวตัวเดียวของเรา นั่นคือบลูอายนั่นเอง สวัสดีครับ สวัสดียามเช้า <laughs> บลูอายเป็นแมวที่ฉลาดมากครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตายแบบไหนมันก็รอดพ้นหมดเลย แต่เรื่องอื่นนี่คือจบข่าวครับ ดูสิครับ ตาของมันเนี่ย แมวตัวนี้บรรลุวิชาสุดยอดแล้วนะครับ หลังจากพี่น้องมันตายหมดแล้วผมทำใจได้ ผมก็ตัดสินใจว่าถ่ายคลิปนี้เอามาลงดีกว่า ดี ดูท่าวันนี้มันจะอารมณ์ดีนะครับเนี่ย วันนี้คุณคิดว่าคุณจะมีชีวิตรอดจนถึงวันพรุ่งนี้ป่ะครับ คุณ บลูอายครับ โอ้ยไม่สนใจแดกนมดีกว่า เอ้ย จากครั้งที่แล้วที่เราถ่ายไปมันเป็นแมวที่แบบว่าสกปรกสกมกมาก แต่หลังจากพี่น้องมันตายหมด ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่มันตัวเดียวนะครับ นี่เป็นไงครับแมวของผม ตอนนี้เหลือตัวสุดท้าย ผมซื้อกรง ลงทุนซื้อกรงทำรั้วใหม่ หมดไปประมาณ 2,000 กว่าบาท วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากอะนะ ชีวิตของแมววันนี้ก็คงจะแบบว่า อย่างที่เห็นนะครับ เล่นกับเจ้าของ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกูทำอะไรกู นี่ดูนะครับ นี่ แต่ตอนแรกมันก็ดูเศร้าๆนะ ที่ว่าพี่น้องมันตายหมด แต่ตอนนี้เนี่ย มันไม่เศร้าแล้วครับ เพราะว่า มันบอกว่าเจ้านายรักกู เจ้านายรักกู <laughs> ว้าว ดูมันทำตาครับ เนี่ยมันเป็นแมวตาที่เหมือนคนมากๆเลยนะเนี่ย เหมือนคนมากเลยลูก แหม ตอนแรกว่าจะเอาแมวไปถวายหลวงพ่อ <laughs> แต่คิดไปคิดมานะครับ หลวงพ่ออยู่ไกลเกินไปเอามาเลี้ยงเนี่ยแหละ <laughs> เป็นแมวที่ตาสวยจริงๆ มีอะไรจะโชว์เด็ดๆให้กับ ทางทีมงานบ้างครับ คุณแมวครับ จะโชว์อะไรหรือเปล่าครับ เฮ้ยเงยหน้าขึ้นจะโชว์อะไรหรือเปล่าครับ ไม่มีอ่ะ ไม่รู้ว่าจะโชว์อะไร เฮ้ยไอ้เชี่ย จริงๆว่าจะถ่ายหลุมฝังศพของโอเชียนและบูอายแต่ว่าเอ้ยไม่ใช่ของสกาย แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะเศร้ามาก ชีวิตมันก็ เหมือนตกไปในเหว ชีวิตแมว นี่ แมวผมลักษณะดีเสมอ นี่บรรลุวิชามาร อึบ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 นวดคอยามเช้าครับนี่คือการนวดคอที่ถูกต้อง <laughs> โอ้ย เออ อ่ะจบคลิปดีกว่า